เอาละครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง NICE EZ GAMING นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Summoners War Chronicles กันอีกแล้วนะในส่วนของหัวข้อคลิปวันนี้นะครับผมใครนะครับที่ยังไม่รู้นะเรื่องของหอคอยเนี่ยว่ามีห้องลับห้องไหนบ้างนะครับที่เราเนี่ยยังสามารถที่จะหาของหรือว่าจะฟาร์มเศษในเรื่องของกาชานะครับเศษพวก scroll อะไรพวกนี้เนี่ยเอาไปสุ่มกาชาได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าห้องนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก่อนไปชมคลิปนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดุดันแบบไม่เกรงใจใครด้วยนะสำหรับคนที่สนใจอยากเติมเงินราคาถูกแบบนี้นะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เรื่องที่ผมจะบอกเนี่ยจะมีสองอย่างนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นห้องพิเศษ แล้วก็จะมีห้องลับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ใครที่ผ่านมาเนี่ยแล้วไม่รู้นะว่าห้องลับตรงนี้เนี่ยมันมีอยู่ด้วยนะครับผม ของรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะเป็นพวกเงินนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกของเนี่ยเอาไว้อัปเกรด monster ของเรานะ พวกขวด เอ็ก พี เนี่ยหาจากไหนได้บ้างนะครับ ในนี้เนี่ยมีลืมเลย แล้วก็จะมีในส่วนของห้องพิเศษด้วยนะครับ ห้องพิเศษเนี่ยก็จะมีไล่ไปเลยครับลำดับความสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ประมาณถึงขั้นสิบเลย แต่ว่านะครับเห็นหลายคนบอกว่าลงเลเวลเจ็ดแล้วก็เลเวลแปดเนี่ยได้เยอะกว่าเลเวลสิบจริงไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาเข้าไปให้ดูด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราจบจากเลเวลเจ็ดเลเวลแปดแล้วเลเวลสิบแล้วเนี่ยเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าของที่ได้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ แต่ส่วนในเรื่องของ scroll แสงมืดหรือว่าพวก scroll ที่ไว้สุ่ม summoner ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีโอกาส drop ถ้าเกิดว่าเราดวงดีนะครับก็อาจจะได้ก็ได้ แต่ถ้าใครที่ดวงไม่ดีเนี่ยลงเลเวลสิบไปสิบกว่ารอบยี่สิบรอบ หรือว่าลงเลเวลเจ็ดเนี่ยประมาณยี่สิบรอบเนี่ยก็อาจจะไม่ออกด้วยเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลเวลเจ็ดก่อนเลยนะครับว่ามันจะ drop ของได้เยอะแค่ไหนนะ เดี๋ยวลองมานับดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเลยนะครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยปล่อย auto ได้เลยนะครับ จะตีอะไรพวกนี้ก็ตามสบายได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะกอข้ามไปเลยนะ ถ้ามันจบเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะว่าของรางวัลที่ได้เนี่ยจะมีเยอะไหมนะครับสำหรับเลเวลเจ็ดนะ จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับห้องพิเศษเลเวลเจ็ดนะ ของรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะมีกล่องประมาณยี่สิบสี่อันนะครับ แล้วก็เศษ scroll เนี่ยเก้าแล้วก็จะมีกล่องเขียวอีกประมาณเจ็ดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้คือแล้วแต่ดวงนะครับ ก็คือคัมภีร์ในตำนานนะครับ ของเอาไว้สุ่ม summoner สี่ถึงห้าดาวหนึ่งอัน แล้วก็ scroll ธรรมดาอีกหนึ่งอันนะครับ ของห้องพิเศษเลเวลเจ็ดเนี่ยที่มีเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเรามาดูในส่วนของเลเวลแปดกันบ้างนะ เลเวลแปดเนี่ยห้องพิเศษระดับแปดนะครับ ว่าจะมีของเนี่ยเยอะแค่ไหนนะ เมื่อกี้นี้ประมาณยี่สิบสี่ใช่ไหมเดี๋ยวผมจำไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าห้องนี้เนี่ยจะเยอะขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะกอไปตอนจบเลยนะว่าจะมีของได้เยอะแค่ไหนนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับห้องพิเศษเลเวลแปดนะ ของที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยครับ รู้สึกว่าห้องเมื่อกี้นี้น่าจะเยอะกว่านะครับ เยอะกว่านะห้องเลเวลเจ็ดอ่ะ อาจจะเป็นที่ดวงด้วยหรือเปล่านี้ก็ยังไม่ชัวร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าสำหรับห้องสิบเลยนะ ว่าของที่ได้เนี่ยจะเยอะกว่าหรือเปล่านะครับ มาถึงห้องพิเศษเลเวลสิบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่ามันจะได้ของเนี่ยเยอะแค่ไหนนะครับ จะได้เยอะกว่าห้องแปดกับห้องเจ็ดไหมนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะกอข้ามไปด้วยนะตรงนี้นะครับ เอาไว้ให้เสร็จทีเดียวเลย จะได้รู้ไปด้วยว่าของรางวัลที่ได้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับห้องพิเศษเลเวลสิบนะ โอ้โห รู้สึกว่าของที่ได้นี่น่าจะน้อยกว่านะครับผม โดยเฉพาะไอ้กล่องนี้นะเนี่ยครับ หีบชิ้นส่วน monster เนี่ยจากเมื่อกี้นี่ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้เหลือสิบแปดแล้ว ทั้งๆที่เป็นห้องเลเวลสิบด้วยนะครับ แต่อัตราการ drop scroll เนี่ย อันนี้น่าจะอยู่ที่ดวงนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะ น่าจะไม่ได้ทุกรอบนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าถามหาในเรื่องของหีบพวกนี้เนี่ยผมว่าห้องเลเวลเจ็ดเลเวลแปดเนี่ยมันมี monster เยอะกว่านะครับน่าจะได้ของที่ดูดีกว่าด้วยนิดหน่อยนะครับตรงนี้ถัดมาคือในส่วนของห้องลับนะครับผมห้องลับเนี่ยถ้าเกิดว่าถึงชั้นสองร้อยเนี่ยมันจะมีหีบให้เราเปิดเยอะขนาดนี้เลยนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในห้องชั้นแรกหรือว่าชั้นที่สองชั้นที่สามเนี่ยนะครับที่มันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะแนะนำว่าให้เก็บหีบให้ครบเลยดีกว่านะครับแล้ว monster เนี่ยไว้ตีที่หลังสุดเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าตี monster ตายแล้วเนี่ยมันเนี่ยจะบังคับออกดันเลยนะครับแนะนำว่าให้เก็บหีบให้ครบก่อนนะแล้วค่อยตีนะครับผมแต่ว่าถ้าใครตีไม่ทันเนี่ยก็เก็บหีบอย่างเดียวก็ได้นะครับของที่ได้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับพวก potion อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ลมหายใจบ้างนิดหน่อยนะครับไม่ได้มีเยอะมากอะไรนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนที่ขยันลงหน่อยเนี่ยของที่ได้เนี่ยก็อาจจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยครับไม่อยากจะเก็บหีบนะอยากจะได้เงินอย่างเดียวเนี่ยก็พยายามมาสังหารพวกห่านพวกนี้นะครับก็มาฆ่าห่านพวกนี้นะเนี่ยตีไปได้เลยครับถ้าเกิดว่าห่านมันตายหมดห้องแล้วเนี่ยห้องมันก็จะเด้งออกเองนะครับต่อให้เวลาเราเหลืออยู่เยอะนะมันก็ไม่สามารถเปิดหีบต่อได้แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองเลือกดูนะครับว่าเราเนี่ยจะเปิดหีบให้ครบก่อนแล้วค่อยตีห่านหรือว่าจะตีห่านก่อนแล้วก็รอออกได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ